สักครู่นะครับ
ยิงเข้าไปนะครับ ไปแล้ว
ท่านไหนนะคะ ที่อยากจะมาดูความน่ารักของหมูด้วง ด้านหน้าตรงนี้เลย
แดดเลย วันนี้เป็นใจมากเลยนะคะ อากาศดีไม่มีแดด สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตขึ้นไลฟ์เลย
นอกจากน้องหมูด้วงแล้วนะคะ ด้านนี้ก็ยังมีฮิปโปโปเตมัสนะคะ
อุ้ยน่ารักด้วยดิค่อยๆมันค่อยๆนะ
นั่นไง เห็นไหม
แต่มันวิ่งรับไปเลยอ่ะ ทำไมแต่มันวิ่งรับ มันมีอาหารมาด้วย
ฮะ นั่นไง นั่นไง เห็นไหม
โอ้ยมันไม่มีอาหารให้มัน ได้เวลากินแล้ว
อาหารมันอยู่ไหน
โอ้โห
หมูแดงมานี่ มานี่ มานี่ มานี่
อุ้ยมันกำลังเดินมา สม
แล้ว
ไปไหนอ่ะ
ไปนู่นแล้ว
โอ้ ไปนู่น
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นยังไงครับ มาดูหมูด้วงนะครับ
ดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจยังไงฮะ เคยเห็นไหม เคยเห็นมาก่อนไหม
ไม่ค่ะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
ระหว่างหมูด้วงกับหมูเด้งยังไง มันเหมือนกันยังไง แตกต่างกันยังไงไหม เหรอ หนูยังไม่เจอหมูเด้งเลยใช่ไหมคะ แต่วันนี้มาเจอหมูด้วงเนาะ บ้านอยู่ที่ไหนคะ เชียงยืนนะครับ อยู่จังหวัด